สวัสดีครับเพื่อนๆคมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาดูการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นรุ่น DA นะครับ 5,000 วัตต์นะครับระบบ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งอาการมาเบื้องต้นนะครับว่า หน้าจอนะครับ โชว์ไฟนะครับ output นะครับ AC นะครับ 220 โวลต์นะครับ แต่ไม่มีไฟออกที่ terminal นะครับ ตรง terminal AC นะครับไม่มีไฟออกนะครับ เดี๋ยวมาลองตรวจเช็คแล้วก็ ซ่อมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ลอง ป้อนไฟนะครับที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ24 โวลต์นะครับแล้วก็ทดสอบดูนะครับว่ามีไฟออกไหมนะครับ ก็ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยครับ ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อย24 โวลต์นะครับระบบ24 โวลต์นะครับ ก็ใช้ power supply นะครับจ่ายแทนแบตเตอรี่นะครับ เป็นระบบ24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะครับแล้วก็ สังเกตอาการกันนะครับที่หน้าจอนะครับตรงนี้นะครับ ผมเปิดเครื่องนะครับ หน้าจอนะครับโชว์นะครับ220 โวลต์นะครับ ด้านบนนะครับเป็นโชว์แบตเตอรี่นะครับ24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองวัดไฟนะครับที่ terminal AC นะครับว่ามีไฟออกไหมนะครับ มีไฟออกนะครับแต่ไม่ถึงนะครับไม่ถึง220 โวลต์นะครับ ก็100กว่าโวลต์นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูแล้วก็ตรวจเช็คไปพร้อมๆกันนะครับ ครับผมก็ได้ถอดบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนถอดนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับคลิปจะยาวไปนะครับก็ถอดออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ก็คลายประจุนะครับที่ C นะครับให้เรียบร้อยนะครับมีไฟค้างอยู่นะครับ ผมจะคลายประจุก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ใช้ตัวคลายประจุนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีหลอดไฟนะครับ60 วัตต์นะครับก็คลายประจุได้เลยนะครับ ของผมจะใช้ตัวนี้นะครับตัวคลายประจุนะครับ ก็คลายประจุให้เกลี้ยงนะครับก่อนที่จะทำการตรวจเช็ควัดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับไม่มีไฟติดตรงนี้ก็คลายประจุเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองวัดทดสอบดูนะครับ ว่า ตัวไหนนะครับมีปัญหานะครับ ทำให้ไฟนะครับ AC ออกไม่เต็มนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับผมสันนิษฐานนะครับ IGBT นะครับ น่าจะมีตัวที่ขาดอยู่นะครับ อาจจะมีตัวเสียอยู่นะครับทำให้ไฟออก ไม่ครบนะครับออกไม่เต็มนะครับ220 โวลต์นะครับ ก็คือไฟออกแค่ครึ่งเดียวนะครับ ตอนแรกนะครับวัดฝั่ง ไฟออกนะครับ ไม่มีการช็อตนะครับ ก็วัดตรงขั้วนะครับ LN นะครับไฟ AC out นะครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับไม่มีการช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเช็ค IGBT ดูนะครับ4ตัว ขา gate นะครับ ขา gate ขา C ขา E นะครับ ลองวัด CE ดูนะครับ CE สลับกันนะครับ ขึ้นหนึ่งข้างนะครับอีกข้างหนึ่งต้องไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองวัดดูนะครับ วัด C กับ E นะครับสลับกันขึ้นหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นทั้งสองข้างแสดงว่า IGBT มีการช็อตอยู่นะครับ ที่ผมวัดคร่าวๆนะครับไม่มีการช็อตนะครับ ลองวัดขา gate นะครับเทียบกับ ขา C ขา E ดูนะครับว่ามีการช็อตไหมนะครับ ก็วัดคร่าวๆในวงจรนะครับไม่มีการช็อตนะครับทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็มาดูองค์ประกอบหลักนะครับ ก็คือการ์ดตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับปกตินะครับ 4.6 นะครับ ก็ค่าออกมานะครับ R ที่มา ขาเกตนะครับ ค่าปกตินะครับ แต่ไฟออกมาไม่ครบนะครับ ก็ สันนิษฐานนะครับ การ์ดตัวนี้นะครับน่าจะเสียนะครับ การ์ดแผงตั้งนะครับ ต้องเปลี่ยนการ์ดตัวนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่เราจะ เปลี่ยนการ์ดนะครับ เดี๋ยวมาลองเช็คให้ละเอียดดูนะครับว่าการ์ดตัวนี้เสียจริงไหมนะครับก่อนที่จะทำการซื้อการ์ดมาเปลี่ยนนะครับ ก็เช็คให้เพื่อนๆดูนะครับ IGBT นะครับผมถอดออกมาวัดแล้วนะครับ ไม่มีเสียนะครับทั้งหมด4ตัว ก็เดี๋ยวมาเช็คพันดูนะครับ แต่ละจุดนะครับ ว่าพันออกปกติไหมนะครับ ก็ต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลอยนะครับ IGBT นะครับ เดี๋ยวเช็คไฟสูงดูก่อนนะครับว่าไฟสูงปกติไหมนะครับ เดี๋ยววัดไฟสูงให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ ไฟสูงนะครับมาปกตินะครับ385 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาเช็คพันดูนะครับ ก็มีไฟสูงเข้านะครับมี2จุดนะครับ มี2จุด ตัวนี้นะครับมีไฟสูงเข้านะครับ2ตัวนะครับ2จุดนะครับ ผมจะเช็คพันจุดนี้ก่อนนะครับจุดที่ไม่มีไฟสูงเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ2ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จุดนี้นะครับ ตัวนี้พันมาปกตินะครับดูที่จอสโคปนะครับ ก็พันมาปกตินะครับตัวนี้ จุดนี้นะครับจุดที่ไม่มีไฟสูงเข้านะครับ ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ดูที่สโคปนะครับ ก็พันมาปกตินะครับ ทีนี้มาดูที่จุดที่ไฟสูงเข้านะครับ จุดที่ไฟสูงเข้านะครับ ก็ปิด อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับปิดอินเวอร์เตอร์ก่อน ให้เพื่อนๆนะครับ จำนะครับ คู่นี้นะครับมันจะทำงานร่วมกันนะครับ จำตรงจุดที่ ไม่มีไฟสูงเข้านะครับ ขา C กับขา E นะครับ จำเข้าหากันนะครับ เพื่อที่จะวัดพันของจุดนี้นะครับตัวที่ไฟสูงเข้านะครับ ใต้ scope นะครับวัดที่ขา gate นะครับตอนนี้ผมวัดเรียบร้อยนะครับ ก็ดูที่ scope นะครับ อันนี้นะครับวัดตรงที่ไฟสูงเข้านะครับ scope นะครับไม่มีสัญญาณพันออกนะครับ จุดนี้นะครับ ก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆขา C กับขา E นะครับ CE นะครับ จำเข้าหากันนะครับ ก็ วัดตรงขา gate ได้เลยครับ มาดูที่ scope นะครับ ตัวนี้นะครับพันออกนะครับ พันออกปกตินะครับ สรุปนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับ พันไม่ออกนะครับ สรุปคือการ์ดไดนะครับเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งนะครับการ์ดไดมาเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับหลังจากได้การ์ดไดมาแล้วนะครับ เป็น24โวลต์นะครับ DC to AC นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนนะครับก็ใส่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว มาตรวจเช็คพันกันนะครับแล้วก็ใส่ IGBT เข้าไปนะครับแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับผมก็ได้เปลี่ยน การ์ดไดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาเช็คพันกันนะครับว่าพันออกมาปกติไหมนะครับ กับเปิดสวิตช์นะครับ ก็ตัวที่ไม่มีไฟสูงเข้านะครับ พันออกปกตินะครับ พันปกติ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่มีไฟสูงเข้านะครับ สัญญาณพันปกตินะครับ แล้วก็ มาเช็คอีก2ตัวนะครับ ตัวที่มีไฟสูงเข้านะครับ ก็เพื่อนๆก็จำนะครับขา C กับขา E นะครับ เข้าหากันนะครับ ตรงนี้จะเป็นคู่กันนะครับ ก็เพื่อนๆก็วัดที่ขาเกตนะครับ ตัวที่ไฟสูงเข้านะครับ สัญญาณพันนะครับมาปกตินะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จำนะครับขา C กับขา E นะครับ ตัวที่ไม่มีไฟสูงเข้านะครับ ก็วัดอีกคู่หนึ่งนะครับตัวที่มีไฟสูงเข้านะครับ เช็คสัญญาณพันนะครับ ก็สัญญาณพันนะครับมาปกตินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ IGBT เข้าไปนะครับแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะใส่ IGBT เข้าไปนะครับ คลายประจุที่ C ตัวใหญ่นี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ผมจะใช้ตัวนี้นะครับตัวคลายประจุนะครับ ทำกันคลายประจุก่อนนะครับ คลายประจุเสร็จก็ค่อยใส่ IGBT เข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมใส่ IGBT เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ IGBT นะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ IGBT เข้าไปนะครับ4ตัวนะครับ ก็การ์ดปกติแล้วนะครับเทสทดสอบพันออกปกตินะครับ ก็มาลองทดสอบนะครับป้อนไฟนะครับ ที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับเป็นระบบ24โวลต์นะครับผมเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ เปิดสวิตช์ครับ หน้าจอนะครับโชว์นะครับ220โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองวัดไฟดูนะครับว่าไฟออกครบไหมนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับที่ลูกค้าส่งมานะครับ ไฟออกนะครับไม่ครบนะครับออก100กว่าโวลต์นะครับ ก็สาเหตุจากการ์ดไดนะครับ DC to AC นะครับมีการ เสียนะครับ ก็มาลองวัดไฟดูนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไฟออกเต็มไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง test load ดูนะครับ test load ดู ครับผมก็ได้ทำการนะครับ ประกอบเข้าเคสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบโหลดแล้วก็ทดสอบวัดโวลต์ดูนะครับว่า โวลต์ออกมา เป็น 220 โวลต์ไหมนะครับ ก็เปิดสวิตช์ดูนะครับ ต่อหน้าจอนะครับ run ปกตินะครับ หน้าจอปกติ มาลองวัดโวลต์ดูนะครับ ไฟ AC นะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ไฟออก100กว่าโวลต์นะครับ ก่อนทำการซ่อมนะครับ ก็หลังจากนะครับเปลี่ยนการ์ดไดรฟ์แล้วนะครับ ก็โวลต์ออกอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ ประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบโหลดดูก่อนนะครับ ครับมาทดสอบโหลดดูกันนะครับ โหลดหลอดไฟนะครับเพื่อนๆ200 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไส้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเสียบ ตรงอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆใช้งานได้ปกตินะครับ200 วัตต์นะครับ200 วัตต์ ก็เดี๋ยวลองวัดโวลต์ดูนะครับ ว่าโวลต์ตกไหมนะครับ เนี่ยครับโวลต์ไม่ตกนะครับ227 โวลต์นะครับโวลต์ AC นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ ก็สรุปนะครับตัวนี้ ไฟ AC นะครับออกไม่เต็มนะครับ ออก100กว่าโวลต์นะครับ ตรวจเช็คพบว่าการ์ดไดรฟ์นะครับ เสียอยู่นะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนการ์ดไดรฟ์นะครับ แล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็สามารถนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ DA นะครับ 5,000 วัตต์นะครับ ก็เอามาแบ่งปันนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับในการซ่อมนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ คมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ คมสันอิเล็กทรอนิกส์ด้วย